เมื่อวันที่ 15 เมษายน 2568 บ้านของนายอุ่นเรือน คำพิโล นายกสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้าน จังหวัดเชียงใหม่ อำเภอแม่วาง จังหวัดเชียงใหม่ ได้มีการจัดพิธีสระเกล้า ดำหัวนายอุ่นเรือน คำพิโล นายกสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้าน จังหวัดเชียงใหม่ เนื่องในวันสงกรานต์ประจำปี 2568 หรือประเพณีปี๋ใหม่เมือง โดยมีพี่น้องชาวบ้านในพื้นที่ของอำเภอแม่วางได้เดินทางมาร่วมในพิธีรดน้ำดำหัวกันเป็นจำนวนกว่า 1,000 คน เป็นบรรยากาศที่แสนอบอุ่น ซึ่งชาวบ้านมากันด้วยความรักและเคารพในตัวของนายอุ่นเรือน คำพิโล นายกสมาคม สำหรับนายอุ่นเรือน คำพิโล นับเป็นผู้ที่มีใจโอบอ้อมอารีต่อพี่น้องชาวบ้านในพื้นที่มาอย่างยาวนาน เป็นที่รักและเคารพของชาวบ้าน และยังเป็นกำนันที่ให้ความเมตตาต่อพี่น้องชาวบ้านมาอย่างต่อเนื่อง จึงไม่แปลกที่งานสระเกล้าดำหัวของนายอุ่นเรือน คำพิโล นายกสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้าน จังหวัดเชียงใหม่ จะมีพี่น้องประชาชนในพื้นที่และใกล้เคียงเดินทางมาร่วมงานกันเป็นจำนวนมากกว่าพันคน มีการแสดงรำวงย้อนยุคจากคณะรำวงของแม่บ้านต่างๆ ที่ได้มาแสดง เพื่อบ่งบอกถึงความรักและเคารพที่มีต่อบุคคลที่พวกเขาให้ความรักและนับถือมาอย่างยาวนาน สมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านทำพิธีรดน้ำดำหัวที่ปรึกษาเนื่องในประเพณีปี๋ใหม่เมือง เมื่อวันที่ 16 เมษายน 2568 เวลา 14 นาฬิกา ณ ห้องประชุมสำนักงานสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้าน จังหวัดเชียงใหม่ นายอุ่นเรือน คำพิโล นายกสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้าน จังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วยคณะกรรมการบริหาร สมาชิกสมาคม ได้ร่วมกันสระเกล้าดำหัวที่ปรึกษาที่อาวุโสของสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้าน เนื่องในวันสงกรานต์ หรือว่าประเพณีปี๋ใหม่เมืองที่ทางสมาคมกำนันได้กระทำกันมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อเป็นการขอขมาลาโทษและขอศีลขอพร เพื่อเป็นสิริมงคลแก่คณะกรรมการ โดยมีที่ปรึกษาผู้อาวุโสเข้าร่วมกันทั้ง 25 อำเภอ การจัดกิจกรรมดังกล่าว ถือเป็นกิจกรรมที่ดีงาม เป็นกิจกรรมที่สานวัฒนธรรมกันมาอย่างยาวนาน สำหรับสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้าน จังหวัดเชียงใหม่ ถือเป็นสมาคมที่มีความเป็นปึกแผ่น เป็นสมาคมที่มีความสมัครสมานสามัคคี เป็นสมาคมที่แข็งแกร่งภายใต้การบริหารของนายอุ่นเรือน คำพิโล ในฐานนายกสมาคม มีสมาชิกทั้ง 25 อำเภอ มีความร่วมมือกันเป็นอย่างดีในทุกๆ กิจกรรม มีสำนักงานหรือว่าที่ทำการของสมาคมเป็นของตัวเอง มีห้องประชุมที่ทันสมัย จึงถือว่าเป็นสมาคมที่มีความพร้อมในทุกๆ ด้านของภาคเหนือที่อีกหลายๆ สมาคมควรจะเอาเป็นแบบอย่าง สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียง วริศรา ทินนา รายงาน